ก็สวัสดีครับจากกระแสดราม่าใน TikTok เนาะที่ผมเอาคิ้วล้อแม่เหล็กไปติดตั้งในรถให้ดูเนาะแล้วก็มีหลายท่านมาบอกว่าเอ้ยมันติดตั้งแบบนี้มันจะดีเหรอมันจะหลุดไปโดนคนอื่นหรือเปล่า คืออย่างนี้ครับจริงๆอ่ะมันมีวิธีการติดตั้งอีกหลากหลายวิธีนะครับสำหรับคิ้วล้อแบบไม่ตรงรุ่นแบบนี้เนาะ ในตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยมันจะเป็นคิ้วล้อติดกาว สาม เอ็ม ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะเคยเห็นหรือว่าเคยซื้อไปใช้แล้วนะครับการติดตั้งเนี่ยก็คือเราจะทำความสะอาดแล้วก็ ติดตั้งลงไปนะครับให้มันได้ระดับแล้วก็แกะกาวแล้วก็แปะวิธีนี้นะครับมันก็ได้ครับมันก็แน่นในระดับหนึ่งนะครับสำหรับ บางท่านนะครับที่ไม่ซีเรียสหรือว่าเป็นรถเก่าแล้วเนี่ยเขาก็จะเจาะยึดนะครับใช้สกรูเนี่ยเจาะยึดเข้าไปเลยซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับข้อดีของมันก็คือได้ในเรื่องของความแน่นหนาแต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะตัวถังเนี่ยมันจะเป็นรูเนาะเพราะว่าเราเจาะไปแล้วในโอกาสที่เราจะเปลี่ยนล้อนะครับเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนยางใหม่เนี่ยหรือว่าเปลี่ยนแม็กใหม่เนี่ยปัญหาก็คือตัวถังเป็นรูแล้วเวลาจะแก้ล้นเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นเอ่อเป็นแผลเป็นอะไรต่างๆนานาเนาะ หรือบางท่าน เอาไปติดแล้วนะครับต้องการเพิ่มความแข็งแรงก็สามารถใช้กาวซิลิโคนนะครับยิงอัดเข้าไปใต้ฐานเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและก็ความแน่นหนาให้กับชิ้นงานนะครับเวลาใช้งานเนี่ยก็จะไม่หลุด ทีนี้อย่างคิ้วล้อแม่เหล็กและก็คิ้วล้อติดกาว สาม เอ็ม เนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คือ บางท่านบางกรณีหรือตลอนะครับส่วนใหญ่เขาจะ ไม่ได้มาลงทุนกับกาวมากนักนะครับเต็มที่ก็เอากาวแปะแล้วก็เข้าไปถ่ายรูปบางท่านก็ถ่ายเสร็จปุ๊บก็ออกผมก็เลยเอ่อทำขึ้นมานะเพื่อ เอ่อตอบโจทย์กับพวกที่ต้องการแค่ ใส่ถ่ายรูปเฉยๆนะครับผมไม่ได้มีเจตนาจะเอาไปใช้บนท้องถนนนะครับไม่ได้มีเจตนาจะต้องเอาไปอวดผ่านด่านนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ใส่แล้วไปผ่านด่านอันนั้นก็ต้องยอมรับสภาพครับเพราะว่าเราช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นไม่ได้นะครับอันนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อเอาไว้ต่อภาษีต่อพรบนะครับทำให้มันถูกต้องแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับการติดตั้งคิ้วล้อนะครับมีคำถามสงสัยพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยหรือทักแชทหน้าโปรไฟล์นะครับขอบพระคุณครับ